สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูรีรันอีกครั้งในวันเดียวกันนะครับเป็นช่วงสามทุ่มสามสิบนาทีนะครับหรือว่าจะไปดูคลิปย้อนหลังหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อ ไอ ดี ไลน์ก็ทีวีสี่ศูนย์หกนะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับที่เราตะเวนไปแต่ละขอบสนามนะครับนำบรรยากาศมาฝากแฟนๆนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องราวของต่างจังหวัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราไปกันที่สนามหญ้าเทียมด่านขุนทดอารีนานะครับก็มีบรรยากาศกิจกรรมของเยาวชนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มีท่านนายอำเภอด่านขุนทดนะครับมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรื่องราวของสุขภาพการเล่นกีฬาของคนสูงวัยและกิจกรรมการออกกำลังกายของเยาวชนกันด้วยนะครับบรรยากาศเปิดการแข่งขันก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความสุขนะครับในการเล่นกีฬาร่วมกันครับไปติดตามบรรยากาศกันครับ
วันนี้เนี่ยเรามีหลายๆคนที่เล่นฟุตบอลครับหลายๆทีมที่มานะครับถือว่ามาต้อนรับมีทีมของสหกรณ์ด่านขุนทดครับวันนี้ใช้ชื่อว่าเพื่อน วี ไอ พี นะครับทีมปกครองอำเภอด่านขุนทด นะครับก็มีข้าราชการมีหลายๆคนมารวมทีมกันแล้วก็ทีม เพื่อนมัธยมด่านขุนทดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ฝึกซ้อมเยาวชน นะครับแล้วก็มีทีม วี ไอ พี ที่มาจาก
ลูกหนังติดล้อ
ลูกหนังติดล้อนะครับแล้วก็เป็นทีม วี ไอ พี ด้วยมาจัดรายการมาจัดทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ด้วยต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งมากระตุ้นพี่ๆน้องๆเราได้ออกกำลังกายครับตรงนี้เนี่ยมีการฝึกเยาวชนตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ทางเจ้าของสนามก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างดีในการจัดการแข่งขันทุกครั้งทุกวันพุธพวกเราก็จะมาออกกำลังกายกันหรือวันที่มีโอกาสช่วงนี้โควิดก็ซาซาไปนิดหนึ่งก็ต้องขอบพระคุณทางทีมงานนะครับขอต้อนรับทีมงานลูกหนังติดล้อขอขอบพระคุณทีมงานของเราสามทีมที่มาต้อนรับมาร่วมแข่งขันวันนี้ก็ขอให้พวกเราได้เล่นกีฬาให้สนุก นะครับเพิ่มทักษะ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ ผิดพลาดอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้สนุกนะครับเล่นกีฬาให้มีความสุขนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งขอต้อนรับนักกีฬาทุกคนครับขอบพระคุณครับ
นายธีรชัยโสภาคผู้อำนวยการเรียนบ้านซับยางก็เป็นผู้จัดการทีมทีมเพื่อนพี่ระที่มาวันนี้ก็นะครับนำโดยคุณหมอออสแล้วก็คุณพี่ฉลวยนะครับระดับจากสพด่านทศเรานะครับแล้วก็มีทีมงานด่านขุนทดนะครับที่เป็นพ่อค้าประชาชนที่มาวันนี้เล่นกีฬาก็เพื่อสุขภาพนะครับเพื่อพบปะสังสรรค์กันนะครับในช่วงเวลาว่างๆตอนเย็นนะครับเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อสร้างสมาธิดีให้กับสุขภาพเราครับผมขอบคุณครับผม
ทีมพวกผมนะครับก็คือทีมปกครองอำเภอด่านขุนทดนะครับส่วนมากก็จะมาที่ ด่านขุนทดอารีนานะครับมาพบปะข้าราชการด้วยกันออกกำลังกายมาพบปะโดยเฉพาะฟุตบอลถึงจะอายุมากนะครับ ก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับมา ออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพของ พวกเรานะครับ ว่างเว้นจาก งานราชการนะครับก็จะมาออกกำลังกายด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ผมร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ตะนังรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสูงเนินผมก็เล่นทั้งอาวุโสของสูงเนินและสีคิ้วก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง เด็กๆลูกๆหลานๆนะครับ ช่วงนี้ โควิด เราก็ต้องหนีโควิดหันมาออกกำลังกายนะครับด้วยการดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดครับอีกอย่างหนึ่งอย่าท้อนะครับ การท้อหรือการถอดใจเนี่ย อาจจะทำให้เราทรุดหรือมีโรคภัยต่างๆมาเบียดเบียนนะครับฉะนั้นขอให้พ่อพี่น้องลูกหลานสู้ๆนะครับผมก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้แหละครับ
การออกกำลังกายนะครับที่สนามฟุตบอลด่านขุนทดอารีนานะครับก็หลากหลายทีมนะครับรวมไปถึงทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV ของเราด้วยนะครับก็เป็นนักเตะในส่วนของภาคอีสานนะครับมาร่วมกิจกรรมก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับในส่วนของเจ้าของสนามนะครับก็คือคุณพงษ์นะครับนี่ก็เจอโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะครับก็กลับบ้านนะครับไปทำสนามหญ้าเทียมนะครับเพื่อที่จะรองรับเยาวชนประชาชนคนสูงวัยนะครับนั่งพูดคุยกับคุณพงษ์นิดหนึ่งครับ
สมัยที่ช่วงเล่นบอลอยู่ ก็จะทั้งเล่นบอลถ้วยแล้วก็เดินสายด้วยนะครับตอนนั้นก็เล่นถ้วย ถ้วยคอของพระราชกรุงเทพนะครับเข้าชิงก็ได้เลื่อนชั้นก็เข้าไปทะลุถึงรอบ รอบรองเลยนะครับ รอบแปดนี่เล่น เจอกับทีมจำได้นี่ เป็นทีมราชประชา พอเรียนจบเรียนจบก็ จบวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็เรียนจบก็ไป ไปที่แรกนะไปฝึกงานที่ของการบินไทยอยู่ ก็ทำเกี่ยวกับพวกห้องออกกำลังกายฟิตเนสนะครับ ก็ทำอยู่การบินไทยมา สี่ห้าปี สี่ห้าปีก็ ระหว่างที่ทำการบินไทยก็มีเดินสายประจำก็เล่นฟุตบอลไปด้วยครับ แล้วก็ ทำการบินไทยอยู่สี่ห้าปีก็ไป ย้ายย้ายไปทำเกี่ยวกับสายสายงานโรงแรม โรงแรมของเกี่ยวกับของคิวเฮาส์นะเซ็นเตอร์พอยต์ประมาณนี้อยู่เซ็นเตอร์พอยต์อยู่ประมาณสัก สี่ห้าปีเหมือนกัน ก็ย้ายไป ทำของพีทีปั๊มน้ำมันนะครับไปตรวจปั๊มน้ำมันอยู่ปีหนึ่ง เดินสายทั่วประเทศไปตรวจ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปเช็คคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่กับเขาปีหนึ่งก็ เหมือนไม่ใช่ทางก็เลยกลับมา สายโรงแรมเหมือนเดิมก็จนอยู่กับโรงแรม เอทัสนะครับเอทัส ลุมพินีนะครับเอทัสแบงคอกนะครับ ก็อยู่แบงคอกจน จนถึงเดือนมีนาปีที่แล้วนะครับเจอพิษโควิดนะครับโควิดก็ ทางโรงแรมก็ไม่ไหวก็เลยต้องต้องปลดพนักงานนะครับคือเขาเขาเชิญออกมาเถอะ ออกจากงานก็ได้มาทำตรงนี้เต็มตัวบริหารแบบครอบครัวนะครับแบบครอบครัวคือบริหารกันเองนะครับก็ก็ดูแลแล้วก็ ลูกค้าส่วนมากที่มาเล่นก็เด็กๆนักเรียนนักศึกษาก็วัยทำงานในในเขตอำเภอนะครับแล้วก็มีอำเภอใกล้เคียงก็ มีสีคิ้วเทพรักษ์แล้วก็พระทองคำนะครับที่ที่มาใช้บริการนนทไทยด้วยนะครับที่มาที่มาบ่อยๆนะครับถ้าจังหวะไหนไม่มีลูกค้าก็ก็แบบเครียดเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าเช่ามีค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ที่อำเภอด่านขุนทดช่วงนี้ จะมีโปรแกรมบอลมวลชนครับก่อนเลยหลังจากบอลมวลชนครับทางสนามจะจัดจะจัดเป็น เยาวชนแล้วก็ เป็นประชาชนแล้วก็ วี ไอ พี จัดสามรุ่นนะครับหลังจากบอลมวลชนครับจบนะครับเราทางสนามจะจัดอยากให้เยาวชนเด็กๆที่รักในการออกกำลังกายนะครับเชิญเชิญมาใช้บริการนะครับคิดราคาไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะไม่เหมือนกันในเมืองเราเราเข้าใจกันนะบางทีก็บางทีมาก็ คือ บางทีแล้วก็ลดแลกแจกแถมบ้างนะครับก็ตามตามสมควรนะให้สนามอยู่ได้ให้ลูกค้าอยู่ได้นะครับก็ดูแลกันไปนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคน รักสุขภาพมาออกกำลังกายเชิญชวนมาออกกำลังกายกันนะครับ
เป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพนะครับซึ่งก็กลับบ้านนะครับในการพัฒนากีฬาแล้วก็สร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสำหรับเยาวชนประชาชนคนสูงวัยนะครับพูดถึงเยาวชนแล้วนะครับแน่นอนครับต้องมีคนที่จะนำทางเช่นคนฝึกนะครับหรือว่าโค้ชนั่นเองนะครับวันนี้โค้ชก็ได้ปรากฏตัวแล้วนะครับการที่จะนำพาเด็กๆเยาวชนนะครับไปสู่ทิศทางเขาเป็นใครอย่างไรนะครับและก็ยังมีเยาวชนได้นำเสนอเรื่องราวของตนเองด้วยนะครับเราส่งเบรกกันตรงนี้เลยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับผมชื่อนาย นันทพงศ์เพิ่มจตุรัสครับเป็นคน อำเภอด่านขุนทดตั้งแต่กำเนิดครับเมื่อก่อนอยู่ที่สโมสรไทยสมิตสมุทรปราการปัจจุบันนี้ก็คือส่งทีมคืนแล้วครับให้กับสมุทรปราการอยู่ลีกภูมิภาคครับแล้วก็เคยร่วมทีมการทำฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทงอครับ ออยู่ในนามของโรงเรียนบ้านทุ่งเค็ดครับการทำงานณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ลาออกมาครับจากสโมสรก็คือการทำงานคือเป็นลูกจ้างของอบต.ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับหน้าที่ประจำครับพอเวลาว่างครับหลังเลิกงานก็มาใช้เวลาว่างก็คือ สอนบอลเด็กๆสอนทุกวันครับทุกวันก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ เด็กนี้มาจากทุกโรงเรียนเลยครับครับฐานะก็คือค่อนค่อนข้างจะขัดสนครับไม่มีเงินที่จะเข้าไปเรียนอะคาเดมี่ใหญ่ๆในโคราชอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมาอยู่ตามนี้พอรู้ว่าผมทำเนี่ยเด็กก็จะหลั่งไหลเข้ามาครับครับหลั่งไหลเข้ามาแต่นี้ผมก็ ใช้จุดนี้ครับคือว่าค้นหาช้างเผือกไปในตัวด้วยครับ ตอนนี้ส่วนมากเนี่ยจะน้อยมากในการจัดการแข่งขันส่วนมากจะเป็นของเอกชนมาจัด แต่คราวนี้หน่วยงานโดยตรงเนี่ยจะยังไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่ครับโครงการของ ห้องเรียนกีฬาพิเศษ หรือความสามารถพิเศษเนี่ยครับอยากให้มีอย่างจริงจังอยู่ในอำเภอด่านขุนทดครับ บ้านนอกเราจะได้ ใช้ความสามารถอยู่ที่นี่โดยที่ว่าไม่ต้องไปที่อื่นครับอยากบ้านอยากให้เด็กในอำเภอด่านขุนทดเนี่ยครับมีที่ ห้องเรียนกีฬาแบบกินนอนซ้อมอยากให้เต็มที่โดยที่ว่าไม่ต้องไป ตลอนไปที่อื่นหรือไกลบ้านนะครับ
ชื่อนางสาวปันธิตาหม่อมทศอายุ สิบหก ปี อยู่วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณบริสุทธโธ เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีค่ะ โค้ชชื่อนายณัฐพลเพิ่มจตุรัส อนาคตอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติค่ะ ผลงานได้ไปเล่นบอลกระชับมิตรที่จตุรัสแล้วก็สนามบอล เอ เอ บำเหน็จนรงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกการจีนากุลนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะ เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีค่ะ โค้ชชื่อนายณัฐพลเพิ่มจตุรัส อนาคตที่อยากเป็นนะคะ อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมาริสาลายคุณทศ อายุ สิบหก ปี เรียนอยู่โรงเรียนด่านขุนทดค่ะ เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โค้ชชื่อนายณัฐพลเพิ่มจตุรัส อนาคตอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ
เพนรักนนท์ขุนทศค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีค่ะ เอกวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ เป็นนักกีฬามหาวิทยาลัย และเป็นนักกีฬาของจังหวัดชลบุรีค่ะ เล่นสโมสรเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ค่ะ ฟุตซอลลีกอาชีพ ได้ อันดับสอง รอบระดับประเทศค่ะ ของมเกษมบัณฑิตค่ะ กรุงเทพมหานครเขามีทีมชาติและมาตรฐานในการเล่นเขาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เขาจบจากกีฬากรุงเทพพื้นฐานเขาดีกว่าค่ะ จากประสบการณ์เราที่เล่นกีฬามาหลายปีค่ะ เล่นตั้งแต่แปดขวบค่ะ แล้วเคยติดทีมชาติช่วงอายุสิบหกปีค่ะ แล้วก็ไปเรียนศึกษาต่อที่ชลบุรีค่ะ ได้โควต้าไปเรียนค่ะ มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจาก เมื่อก่อนไม่เคยมีสนามหญ้าเทียมแบบนี้ ไม่มีผู้ฝึกสอนและไม่มีการอบรมมีอะคาเดมี่แบบนี้ค่ะ เหมือนรุ่นใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ มีประสบการณ์ที่ว่าเขาได้รับได้รับสิ่งใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอมิกาศรีพันธ์ อายุ สิบ ปี โรงเรียนพงศิริวิทยา เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ เก้า ปีค่ะ โค้ชชื่อโค้ชชนค่ะ อยากเป็นนักกีฬาติดทีมชาติค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรศรีสมุทรครับ อายุเก้าสิบปีครับ โรงเรียนด่านขุนทดครับ เล่น ฟุตบอลตำแหน่ง ปีกซ้ายปีกขวาครับ โค้ชชื่อโค้ชชนครับ อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญวัฒน์คุณทศครับ อายุ สิบ ปีครับ โรงเรียนด่านขุนทดครับ เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเก้า เจ็ดขวบครับ โค้ชชื่อโค้ชชนครับ
สโมสรที่ชอบอะลูก
ทีมชาติไทยครับ
นักเตะที่ชอบอะลูก
พี่ตังสหรัฐครับ
อ๋อพี่ตังสหรัฐนะโอเคขอบคุณครับไป